เออ ฟาดปีลงอ่ะ
ครับฟาดปีลงกับหัวมันน่ะ
<laughs>
ดีใจมาขนาด
ละเลยละโสละละวะติ
ครับ
บักลงคันนี้เนี่ยเอามาล่าสุดนี่มั่งมันบ่
ครับ เรียนได้สามปีเนี่ยนะครับ
อ๋อลงเทอร์โบเทอร์โบเนาะนี่เนาะ
ครับผม ซื้อเพราะว่ายุดีดิยุดีคันที่
เออ
ทายมันนะครับ
เออ
ซื้อซื้อมาพร้อมกัน
อยู่ดีตอนนั้นมันเท่าไหร่ว่าสองร้อยสามสิบติ
ครับสองร้อยสาม สองร้อยห้าสิบถึง
กล่องมันใหญ่เนาะ
ครับในใบมันน่ะ
เออกล่องมันใหญ่
รถ รถมันจอดไว้แล้วครับ
อ๋อแต่มันเป็นรถเดิมซะหรอก
ครับ รถยุดีมันจอดไว้
พี่น้องครับใส่กล่องชนลง
เจ้าลงไอ้กล้องน้อยขโมยวะ ก็ซื้อ
ได้ไหมใส่ลงครับนี่ โอ้โล
คันสีบุเหลืองเนี่ยครับ
อ๋อเอามาหลายปานไหนก็
เจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะครับ
มาลงเทอร์โบเนาะ
ครับ
เบิร์นบอนี่ โอ้เขามันใส่กล่องใหญ่ไหลมันก็ลำบากคือยังว่าแหละเนาะ
ครับ
มันบ่คล่องตัวเนาะ
ไปเจอดินทรายแล้วครับลำบากแฮง
โอ้มีปัญหาได้เหรอวะที
ดินทรายแล้วครับหลายๆ
ต้องได้ใส่กำลัง เต็มที่กันแล้ววะที
พื้นที่ว่าปรับถ้าพื้นที่ปรับมันก็ลากลูกลากหยังได้สบายก็ลากลูกก็บ่ต้องต่อกล้องนี่ครับเนี่ย
เออ
เพราะว่าคันลูกดากมันยาวก็บ่ได้แล้ว ดากตำนี้พอดี
เอาแล้วมันจะมีซุ้มที่มันเป็น เป็นหยังเป็นตาข่ายเป็นเข่งดิ เป็นรถ
รถกระเช้าเหรอ
รถกระเช้าไหม
ครับ
อันนั้นเขาก็ไปยกเทใส่กล่องเอาดิ
ครับต้องเทใส่กล้องเหรอเป็นรถกระเช้าเขาต้องใส่เครื่องมืออีกต้องใส่รถไถอีกครับ
โอ้ย แบบเมืองนอกเขาอะ
ครับ
รถไถลากน้ำก้นน่ะ
ครับต้องใส่รถไถ
แต่ว่าเห็นของเสีย บ้านหัน
ครับ
จอดเนี่ย
เขาเอิ้นบิลเลตดิ
อ๋อโอ้บ่หน่อยบาทเด้
แปดแสนเลยครับซื้อไหมอ่ะ
แม่
ก็แล้วแต่น้ำหนักตันมันเกิน
ไอ้ละว่ามันบ่ตอบโจทย์กับบ้านเฮาดอกเพราะว่าบ้านเฮานี่มันใส่
ครับ
ใส่รถแล่นรถนะ
ครับแต่ว่ามันก็ดีแน่ก็อยู่หม่องดินทราย
อืม
ว่ารถสิบล้อไปว่าได้เขาก็ตัวนั้นแล่น ครับ แต่ว่ามันก็ใช้พนักงานเพิ่มขึ้นอีกครับ
ถูกต้อง บัดนี้ภูมิประเทศบ้านเฮามันบ่เป็นจั่งซั้น
ครับ
มันบ่พอสิได้ใส่รถนั่นลากปานนั้น
บ่แล้วน้อยปลูกร่องยาว
ร่องยาวเวลาใส่น้ำมันไหลลวงที่
ครับ
มันค่อย มันก็เลยเฮ็ดร่องอันนี้ไว้คือว่านี่
ร่องตัดน้ำ
อืมร่องกันน้ำ กล้องหลงกันนี่ได้พอยี่สิบป่ะ
ได้อยู่ครับกับใบหล่อนๆ <laughs> อันนี้อ้อยมันใบเป็นแข็งๆนั่นนะ
อ๋อ ใบร่อนบ่ร่อนนี่มันขึ้นอยู่กับรถติ
ครับมันขึ้นอยู่กับแรงพัดลมขึ้นอยู่กับหลายอย่าง
เฮา อยู่กับอยู่กับเฮานี่ติ เฮาปรับเอาติ
บ่ครับ บ่ครับมันขึ้นอยู่กับ
โอ้เขาตั้งมาเลย
แรงลม
แรงลมของรถ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับใบมีดสับท่อนสับ อ้อยละเอียดบ่
เขาตั้งเอาบ่ได้ติ
ตั้งเขาต้องเร่งรอบตัวนี้ครับ
อ๋อ
เร่งรอบกับบัดนี้เพราะรอบมันสูงเกินถ้ามันบ่
เออเออ
balance กันอ้อยท่อนน้อยๆก็อยู่ออกไปนำครับ
โอ้
เขาก็ต้องเบิ่งให้มันเหมาะสม
ให้มันให้ให้มันสมดุลกัน
ครับ
จังหวะเป่าใบเป่า อืม
ถ้าลมแรงเกินมันก็ไปนำลม เนี่ย
ปิวออกไปน้ำล้มปัน เม็ดเขาดีออกเม็ดเขาเปียกไปแล้วดิ
ครับ นี่แหละผู้เฒ่าจีนจังซี่ล่ะนะ
อ๋อคันมัน คันใบ คันนั่นหญ้ามันติดนี่มันนี่เซ็นเซอร์มันเตือนเลย
อันอันนี้บ่เตือนครับมันมันสิบ่หมุนเลย
อ๋อ อ่า ทีมงานมาบัดนี้ แผนกจิ้มแชว <laughs> ตอนนี้จิ้มแชวออก
นี่เลยเลยเอา เพิ่นมาก็บ่มาก็ลำบากแล้ว
เออ
ตัวเขาอยู่ลงไป
ใส่เกียวเคียวออก
ครับ ขนาดยามแล้งนี่เลย
คั้นน้ำเปียกยามมื้อเช้าหมอกกะสิคักกว่านี้
อ๋อ ครับนี่แหละตัดยามมื้อเช้าเขาต้องอ่านแผนนี่แบบนี้
โอ
เขาอยู่ลงแปลงนั้นแปลงนี้
้ เราก็ต้องเบิ่งแปลงด้วยว่าติ
ครับ
แนวแนวแนวผู้ปฏิบัตินี่มันสิรู้ปัญหา
ครับ
หญ้าอั้นจิ้มแข้วออก
เจอคอมมิวนิสต์เลย
อาจจะเป็นอ้อยตอละมั้งนี่อ้อ
โอ้ยปีไก่ดีว่ากี่ไร่วันนี้ครับปีนี้ฝนดี
ที่ เออฝนมันดี
อ้อยก็งามครับเนี่ย ปีหันนี่ ผมมันพดท่วมล้อรถตัดนะผมมาตัดแล้ว แต่ขันวันนี้ ยังบ่ได้พอกองอยู่ ปีนี้ได้บ่เป็นสามสี่กองแล้วทีเนี่ย
ปีนี้ ปีนี้อ้อยมันนั่นฝนฝนหลากหลาย
ครับ
ไปตัดอยู่นาตะมุนอยู่ดงน้ำเมืองอู้ยาวอ้อย
ครับ
อ่าโอเค จิ้มแจ่วแม่มอาญาเลย นี่ ข้างเงา
ต้องหมุนออกทางนี้ครับ ไอ้ออกทางนี้มันเป็นข้างหัวเนี่ย
อ๋อมันมันหมุนกลับกลางได้ ตัวนี้คือตัวเคลียร์เคลียร์ลำอ้อยเข้าติ
ครับ ครับ
เข้าปากมัน
แม่นครับ
อื
แบกอ้อยล้มอ้อยล้มอ้อย
ม เกียร์เข้าเกียร์ออก
ครับ ตัวนอกที่แบกออก ตัวในที่แบกเข้า เนี่ยพากันตากแก้
คัน
<laughs> อยาก อยากกลับบ้านเนี่ยคนงาน <laughs> ไม่ได้ไปนอนบ้านนะครับ
อ๋อสินั่งให้มันแล้ว
ว่าแล้วเบิดกล้องนี่ก็คือสิบ่มีรถมานะครับ
อ๋อ คันอยู่นี่สองคันติ
ครับ
อยู่โรงงานพุ่นเบิด
ครับ ไปโรงงานมื้อเช้าบ่บ่บ่คือสิมาดอกเพราะว่าหยุดล้างสิทันลงทันบ่คือสิลงบ่ทันดอกผมว่า
พอดี ก็สิไปท่าติบัดนี้
ครับไปท่ามื้อนี้ให้พิเศษผู้ละร้อยไปกินข้าวโรงงาน
อ๋อ
ผู้ใดไปกับผู้ใดบ่ไปบ่ได้
เออ
กลับมื้อนี้เที่ยงคืนเขาก็หีบแล้ว ก็ไปนอนท่ารอ
ผมแป๊บเดียวไปนอนท่ากันเดี๋ยว
ก็บ่โดน
เออ มื้ออื่นเช้าก็ ยาวต่อปกติคือเก่า
ครับ เดินงานปกติ ปัญหาคือเกียร์แหละครับก็ตัดยามมื้อเช้าอยู่นี่
อืม คันบ่มีผู้มักเหล้าใครดอกทีมงาน
ผู้เก็บไว้เหรอครับ แต่ว่าผมบ่กิน
อันตรายเวลาอยู่กับเครื่องจักรหวะ
โอ้ โอ้อันเขาบ่มาใกล้ครับเขากินตอนเลิกงานเนาะ
เออ
เขาบ่กินตอนเฮ็ดงาน
ไอ้เห็น
ครับ
อันตรายเครื่องทำงานกับเครื่องจักรอะนะ
โอ้อยู่เมืองกาญมีเลยครับ
แม่นแม่น มีตัว อันตรายว่ะ
ไปนอนในร่องอ้อยรถตัดอ้อยโอ้
เอออันตรายบ่เห็นดอก
ครับบ่เห็นได้มืดเยอะเลยครับ
รถกล้องนี่มีแอร์ทุกคันบ่
ครับมีสุคัน
เพราะซั่นหน้าร้อนมันอันนั่นเนาะ
ครับคันบ่มีก็สิมีพัดลม
ก็สิมีแต่พี่เลี้ยว
ครับ
พี่เลี้ยวนี่บ่ ลำบากแน่
ครับ
โอ้ตัด มื้อหนึ่งมันก็บ่คันมันอากาศมันบ่ร้อนก็สิไคเนาะ
ครับ
รถเราก็สิบ่ร้อนคนก็สิบ่ร้อน โอ้ขึ้นน้ำบ่นะต่อตัดออกแล้ว
ครับ
ธรรมดาเด้อนี่นาเพียงนี่มันเออบำรุงอย่างขนาดเด้อนี่
บำรุงครับ ครับ
ยังแต่ว่าเอาใส่คู่กับบัวหัวตอตัว
<laughs>
ถ้าเจ้านอนเฝ้าเป็นเอาตายเด้อนี่ขึ้นน้ำใส่ไว้
ครับโอ้เป็นแต่ลงทุนด้วยครับบ่ได้ปลูกดู
อืม อืม
ตัดออกก็ขึ้นน้ำ ปลูกเทื่อนึงได้หลายตัว
ไม่ ผู้รักษาดีๆได้เจ็ดต่อแปดต่อก็มีเนาะ
ครับ
หาจะได้เห็นบ่ล่ะ
ถ้ามันบ่เกิดแน่ก็เอาซุ้มเป็นลำไปตาม
เออสามเอา
ครับ มันได้หลายตัวครับ
เอ๊ะสองร้อยนี่ตะกี้นี่โอ้ยว่ามันไม่ไผ่หมดแล้วเนาะแข็งปิ๊บเลยเนาะ
ตัวดีแล้วครับแต่ว่า เย้ถือกับเหนียว
โอ้เสียตัวนี้
ครับ
รถกล้องนี่เวลาไปตัดนี่เคยติดตรงเทียบบ่
ติดตัวครับว่า
ติดไฟติ
ติดลม
ติดลมไปแล้ววะดิ
ครับ
ดึงกันดิวะนี่
ดึงกันเลยครับ
อ๋อ
<laughs>
อุปกรณ์นี่ต้องพร้อม
ครับเที่ย ช่วง
สลิงนี่ต้องพร้อม
ครับเริ่มหีบที่แรกเนี่ยติด
มันนั่น ดินมันซุ่มอยู่เนาะ
ครับติดมันซุ่ม
โอ้มันเฮ็ดร่องขวางเนาะมันก็เลยได้หยับซ่าเนาะ
ครับ
คันมันร่องยาวอีกใครแน่
ครับเพราะเรียนเต็มแล้วเลย
แล่นจวดก็เดียว
นี่แหละต่อต่อไปเพิ่นก็จะ
ไม่โยก ต้องเพีย
ปรับปรุงไปเรื่อยแหล้วครับ
แม่นแม่นแม่นเพียร่องรถตัดเลย
ครับ
ต่อไปก็ดีสำบาย
ปรับปรุงไป
จังว่ามันได้พอสิบกล่องยังว่าเท่าเอาจากซองตัดนี้ว่าซองคันนี่
<laughs>
เคยไป ดูงานอยู่กุมภาวะนี่เขาเจ้ามีผู้ละบ่น้อยกล้องเดะ
ครับผมผมก็ปีไก่นี่ผมไปตัดที่กลุ่มเมื่อวานนี้
เออ
ไปรับจ้างพุ่น
สม เจ้าใหญ่ๆอะนะ
ครับ โอ้ตัวทั้งพุ่น โควต้าสองหมื่นตันผมไม่กล้าซื้อรถตัดอยู่
โอ้
ผมไปตัดให้เพิ่นโควต้าสองหมื่นกว่าตันเลย เพิ่นมาซื้อรถตัดเนี่ยเพิ่น
ไปอยู่โดนบ่ล่ะ
นะครับ
ไปตัดอยู่โดนบ่
ผมไปตัดด้วย สิบสามสิบสี่มื้อนะครับ
เขาเอาเทรลเลอร์ใส่ไปติ
จะเลิกเขามาครับบ้านเลย
โอ้
โรงงานเขามาครับไปไปซอยเช้าให้เขา
อาอาๆซอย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  พื้นที่ใด ขาดแคลนรถตัดอะ
ครับ ปีนี้เพิ่นซื้อมาหลายตัวปีเนี่ย
ติ
ครับทั้งหมดเพิ่นซื้อรถหลาย
เขาเห็นปัญหาเดะ
ครับ
ส่ำรถเกี่ยวบ้านเรานั่นแหล้ว
ครับ
พอได้เห็นปัญหาเพิ่นก็พากันออก แต่ว่าเมืองเลยนี่ก็สิตัดยากแหน่มันมันค้อยพื้นที่ค้อยมันเป็นจั่งใด
ครับ พื้นที่ค่อยนี่มันต้องรถกระเช้าเหรอครับรถกระเช้าแล้วก็ต้องเป็นรถ้แท็ก
โอ
ล้อแท็ก
อา
มันจะบ่โอนเอ็นคือซุ้มนี่นะครับล้อแท็กคือแมคโคร
โอ้เอ่อสมนี่มันเป็นล้อยาง
ครับ
มันมีแบบแท็กกับแบบยางติ
ครับมีแบบแท็กครับ
แบบแบบแบบแท็กกับแบบยางมันก็ดีคนละอย่างจากนี้ว่าเนาะ
ครับ
เพราะส่วนมากคนใช้บ่แบบแท็ก
แบบแท็กก็มันก็แล้วแต่พื้นที่แหละครับ ถ้าพื้นที่มันลาดชันมันเอียงก็ต้องใช้รถแท็ก
อ้อ มันสิสู้แบบยางบ่หนิมันสิบ่บำรุงรักษามันสิบ่ยากกว่ากันติล่ะ
มันก็ ตรงนั้นแหละครับ <laughs> ครับ
เวลาบิดตัวไหมเวลาเราเลี้ยวเราหยังไหม
ต่ออ้อยมูนิเลศน่ะสิไถขึ้นมันนะ <laughs> ดอนน้ำอ้อย
เว้ยแทรกเตอร์เนาะ ก็ส่ำแทรกเตอร์ล่ะเว้ย
ครับ บ้านเฮาส่วนมากมีล้อยางครับ ซุ้มแท็กแท้ๆมันก็ พื้นที่ที่ มันบ่ได้
แท็กบ่แม่นแท็กเหล็กติ
แท็กเล็กครับ
อามันบ่แม่นแท็กยางคือคูโบต้าเดะ
ผมถามเจ้าของให้ว่ามีเกียร์ว่าแล้วหัวเราะคือ
<laughs>
คือยังไม่เข้าตัดบ่ได้เลย
เสียซุนี้บ่ย้านยาเดะนี่
ครับ แต่ว่า ผมเรียนเขาโดมไม่จีดเอาดี ดีครับ
แต่สิม่วนฉีดบ่ทันแหล้ว
ครับ
โอ้เล่นยา เกษตรก็สิใช้เทคโนโลยีคือหยังว่าล่ะ
ต้องใช้เทคโนโลยีครับ
มันมันสิไปสู้คือเก่าบ่ได้เนาะ
ครับ อันเนี้ยมันใบพ่วงเขาอ่อน ยาใบพ่วงไม่ฉีดอ้อยก็บ่เป็นหยัง
เออ เออ
ครับ อ้อยเป็นใบแคบ กระโดมไม่ฉีดด้วย
ก็ยังว่าปฏิบัติล้วนๆยังว่าล่ะบ่มีทฤษฎียังว่าตัวไปนั่งเรียนในห้องนี่ ตะกี้นี่โอ้ยสีดกำมักซ้อนนี่ แต่นี่เขาบ่ให้ใช้มั้ง
ครับมันแบนแล้วครับ
พาราควอต
ครับมันถ้าก่อน ไกลโพเสีย
ไกลโฟเซต
เป็นสารพิษตกค้างมาท่าน
หลายๆอย่าง
ครับฉีดได้แล้ว ยาตายแล้วเห็ดปวกขึ้นมา
<laughs>
<laughs> เก็บเห็ดปวกไปกินต่อไปเลยว่า